อืม
พระเป็นต้นเหตุ
ครับอืม
คือพระเทวทัต
อืม
ซึ่งเป็นคนมักใหญ่ใฝ่สูง
ครับ
และพื้นฐานจิตใจพื้นเพจิตใจท่านก็ เป็นคน มีความต้องการราชสมบัติอยู่แล้ว
อืม
พระเทวทัตก็ใช้อุบาย ใช้เล่ห์หลอกลวงตัวเองอยากเป็นพระพุทธเจ้า
ครับ
ก็ไปยุยงส่งเสริม ว่า ขอให้พระกุมารเนี่ย ชิงราชสมบัติ
อืม
แล้วเราจะฆ่าพระพุทธเจ้าแล้วเป็นพระพุทธเจ้าแทน
ครับ
ปรากฏว่า เจ้าชายอชาตศัตรูทำสำเร็จ
ครับ
ก็ถึงขนาด ปลงพระชนพระบิดา อันนี้ถือว่าคบฝักฝ่ายที่ไม่ดี
ครับ อืม นั่นมันก็อยู่ที่การคบหาด้วย
ก่อนอันนี้ก็อยากจะเติมนะคะอาจารย์คุณชัยวัฒน์ก็คือว่า
นะครับ ครับ ครับ
มันเป็นเรื่องแปลกที่ว่ากรรมจำแนกสัตว์เนี่ยตรงตามที่ท่าน ได้กรุณา
ครับ
พูดให้เราฟัง เด็กเนี่ยแปลก เกิดมาในตระกูลดีทุกอย่าง
อืม
คุณพ่อคุณแม่สอนดีทุกอย่างแต่เขาจะไปมีกลุ่มเพื่อน
ครับ อืม
ที่เป็นกลุ่มที่จะชักจูงกันไป
ครับ
แล้วเขาก็จะ มีความสุขที่จะอยู่กับกลุ่มเพื่อนที่ประพฤติเหมือนกัน
ครับ
ไปในทางอบายมุขเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีโอกาสที่จะให้เกิดขึ้นแล้วก็จะไป
ครับ อืม
ในทางนั้น
ครับ
ส่วนเด็กดีเขาก็จะคบกับเพื่อนที่ดีส่งเสริมกันช่วยกันติวหนังสืออ่านหนังสือด้วยกัน
ครับ อืม
เลือกมหาวิทยาลัยกันเองไปเมืองนอกคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องยุ่ง
ครับ
อันนี้มันจะเห็นชัดเจนว่ามันก็มาพ้องกับสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสอนเรา
อืม ครับผม
ใช่ไหมคะก็จำแนกไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ท่านบอกว่าธาตุตรงกัน
ถ้าตรงกัน
อืม
ธาตุตรงกัน
ครับ
คือความประพฤติเนี่ย คล้ายๆกันก็จะคบกัน
อืม
ถ้าคนบ้าก็จะคบกับคนบ้า ในข้างวัดอาตมานะก็มี คนบ้านะลักษณะคล้ายๆกันอยู่
ครับ
3-4 คน
ครับ
ก็เข้ามาจับกลุ่มกันได้
อืม
อาตมาก็สังเกตที่พุทธเจ้าตรัสไว้เนี่ยจริงแท้ๆ
ครับ <laughs> จะฝืนได้ไหมครับผมสมมุติว่าพ่อแม่นะครับจะคอยห้ามปรามลูกจะคอยค่อยๆสอนลูกว่าให้คบคนดีเป็นมิตรนะครับอย่าไปคบคนนู้นคนนี้คนประพฤติปฏิบัติไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ก็ถ้าแนวโน้มจิตใจดีอยู่แล้วหรือว่า ปานกลาง
ครับ
คือยัง ที่แบบไปทางไหนก็ได้
ครับ
พวกที่คนจูงได้
อืม
ถ้ามีคนนำไปทางที่ดี เขาก็จะเป็นคนดี ถ้าเป็นมีคนนำไปในทางที่ไม่ดี เขาก็จะเป็นคนไม่ดีพวกระดับกลางๆถ้าพูดถึงคนดีอยู่แล้ว
ครับ อืม ครับ
มีโอกาสทำชั่วไหมมี
อืม
เพราะว่า สิ่งล่อใจมีมาก
ครับ
สิ่งล่อใจมีมาก
ครับ
แต่ถึงจะชั่วก็ชั่วไม่มาก
ครับ
ชั่วแป๊บเดียว
ครับ
ชั่ววูบเรียกชั่ววูบ
เชื่อผมนะครับ ชั่ววูบแต่อย่าให้เกิดขึ้นบ่อยหรืออย่าเกิดขึ้นแบบรุนแรงไป
ฮะ แม้แต่คนดีๆนะวูบครั้งเดียวเสียคนไปเลย
นั่นสิครับฮะ
อืม
สิ่งที่ดีมาตลอดถามว่าเขาทำไม่ดีได้อย่างไร
อืม
เขาทำดีแต่อกุศลละที่โยมบอกว่า
ครับ อืม
จะเกิดเสมอที่บอกว่าไม่เสมอ
อืม
คนดีๆก็เกิดอกุศลได้
ได้
ใจชั่ว
ครับ
เกิดขึ้นมาแป๊บเดียวที่บอกว่าชั่ววูบ
ชั่ววูบ <laughs> สิ่งที่จะทำให้ไอ้ชั่ววูบมันจะไม่เกิดขึ้นได้เนี่ยมีไหมครับมีอะไร
อืมเชื่อวูบ
จะมี
กัดสอน ครับ
สติ
สติ
ต้องเจริญสติอยู่เสมอ
อืมอืม ครับผม
ต้องรักษากุศล
ครับ
ที่เกิดอยู่เนี่ย
ครับ
อย่าให้หายไป
ครับ
กลับมาที่จุดเดิมอีก
มีสติ ครับ
ปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรมนั่นเองนะครับครับก็พระอาจารย์จะแนะนำเกี่ยวกับการหัดนั่งสมาธิหรือให้เด็กหัดเข้าวัดเข้าวาบ้างไหมครับเพราะว่า
อืม
วัดมีมากกว่าห้องเรียนนะครับ
จริงๆอาตมาไม่อยากจะแนะนำเด็ก
อืม
อยากจะแนะนำพ่อแม่มากกว่า
แล้วให้พ่อแม่ปลูกฝังเด็กอืม
ให้พาลูกมา เพราะว่า พ่อแม่มักจะไล่ลูก ไปทำดีเสมอ
ครับ
ตัวเองก็ไม่มา
ครับ
ให้ลูกไปวัดตัวเองก็ไม่พาไปวัด อย่างนี้
<laughs> ครับ
เป็นการสอนที่ อาจจะผิดจุด
ครับ
ไม่เหมือนกับพระพุทธเจ้าทรงสอนคน
ครับ
เมื่อเป็นพระพุทธเจ้าแล้วไปสอนที่ไหน
อืม
ครั้งแรก สอนผู้มีอุปการะก่อน
ใช่พระอาจารย์
คือปัญจวัคคีย์
ครับ
ที่คอยดูแล
ครับ
ตอนแรกนึกถึงอาจารย์ก่อนอาจารย์ตายแล้ว
ครับ
ไปสอนไม่ได้
ครับ
ก็นึกถึงผู้มีอุปการะคนใกล้เคียงก่อน
ครับ
คือปัญจวัคคีย์
ครับ
ต่อไปก็ไปสอน พอจำพรรษาอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ก็ไปสอน ยสกุลบุตรที่มีความเบื่อหน่ายบ้าน มาแล้วเสร็จก็ไปสอนบิดามารดา ออกจากนั้นก็ไปสอนคนที่เขานับถือในสมัยนั้น
ครับ
คือชฎิลสามพี่น้อง
อ่า
พอได้คนที่เขานับถือแล้วก็ไปสอนพระเจ้าพิมพิสาร